สวัสดีครับ กระผมเชิดชัยกลางสาธรนะครับ ได้ก่อตั้ง Facebook ขึ้นมาอีกหนึ่งเฟซนะครับใช้ชื่อว่าคนกล้าฝันคนกล้าเปลี่ยน วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด เป็นวันคริสต์มาส เป็นวันปีใหม่สากลนะครับ ขอให้เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับผู้ชมผู้ฟังจงมีความสุขความเจริญนะครับนึกคิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา ก็ถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่ นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วย พร้อมกับการเปิดตัวสื่อ คนกล้าฝันคนกล้าเปลี่ยน ที่คิดทำสื่อ ออนไลน์ขึ้นมาก็เพราะว่า ปัญหาของสังคมไทยเหล่านั้นเนี่ยนะครับ เด็กไทยเยาวชนไทยเนี่ยไม่ไม่ได้กล้าคิดกล้าฝัน เมื่อเราไม่กล้าคิดกล้าฝันแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไม่สามารถที่พัฒนาศักยภาพความเป็นมนุษย์ เราก็จะจมอยู่กับเรื่องของอดีต อยู่กับ เรื่องความเชื่อเก่าๆนะครับเรื่องความจน เรื่องความไม่มีความรู้เราก็จะไปยึดติดนะครับอยู่กับในเรื่องของวัตถุนิยม นะครับเรื่องของภายนอก ไม่ได้มาศึกษาเรื่องของภายในภายในใจซึ่งเป็นสิ่งที่จะต้องเพิ่มพลังให้กับชีวิตนะครับ เพราะโครงการนี้เป็นโครงการมุ่งสู่ฝันแบ่งปันสร้างสรรค์สังคม แล้วก็ผมก็ได้ทำโครงการนี้มาปีที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ถามว่า เฟซของ คนกล้าฝันคนกล้าเปลี่ยนนี้นะครับดำเนินการโดยใคร โดยกลุ่มธรรมนำชีวิตนะครับ เพราะว่าคนจะกล้าฝันคนจะกล้าเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตเก่าเป็นชีวิตใหม่ เปลี่ยนชีวิตที่มีความทุกข์เป็นชีวิตที่มีความสุขเปลี่ยนชีวิตที่มีแต่ความผิดหวังเป็นชีวิตที่มีความสมหวังเปลี่ยนความล้มเหลวเป็นความสำเร็จ แล้วคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยกล้าเปลี่ยน เพราะการเปลี่ยนแปลงอะไรย่อมนำมาซึ่งความยากลำบาก เปลี่ยนสถานที่อยู่เปลี่ยนเพื่อนใหม่เปลี่ยนที่ที่ทำงานใหม่ โดยเฉพาะเปลี่ยนชีวิตใหม่นี่ยิ่งยิ่งแล้วไปใหญ่เลยแล้วก็ คนส่วนใหญ่ก็ไม่เชื่อว่าชีวิตใหม่เนี่ยมันจะมันจะเปลี่ยนได้ ชีวิตของตัวเองมันต้องขึ้นกับคนอื่น นะครับต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก โดยไม่เข้าใจว่ามนุษย์เนี่ยมีศักยภาพ ไม่มีขีดจำกัด อยู่ที่ความคิด นะความเชื่อของมนุษย์เพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่ดูคลิปชุดนี้อยู่นะครับดูเฟซ ก็ ตัวเองถ้าเป็นคนที่กล้าฝันกล้าจินตนาการ นะครับกล้าเปลี่ยนแปลงนะหรือว่ากล้าหักดิบ นะครับหรือว่าพบเห็นคนรอบข้างเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับในครอบครัวในชุมชนในที่ทำงาน นะฮะ ก็ถ่ายทอดประสบการณ์ นะประสบการณ์ชีวิตแนวความคิดนะผลงานผ่านมาทาง Facebook ของคนกล้าฝันคนกล้าเปลี่ยนนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้มีโอกาสไป ดูงาน เขาใหญ่แฟร์นะครับที่ถนนผ่านศึกนะอยู่ไม่ไกลจากที่ผมพักนี่ นะไปเห็นผู้คนนะที่เขามา มารับรางวัลมาฉลองชัยชนะความสำเร็จนะฮะนั่นก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะอีกแนวทางหนึ่งที่เขามุ่งสู่ฝันของเขาเขามีฝันนะถ้าไม่มีฝันเขาทำไม่ได้หรอก นะครับขึ้นไปรับรางวัล มีรายได้เดือนละเป็นแสนนะครับหลายๆแสนนะฮะเปลี่ยนชีวิตจากคนยากคนจนคนไม่มี